สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาอัดวิดีโอน้องสอง
เดี๋ยวสองต้องสะบัดแมว
นี่ตัวเมียของเราและลูกอีก
สอง
ห้าตัว ตรงนี้มีสี่ตัวนะคะ
สองมองกล้องหน่อย
ตัวที่ห้ากำลังมากินนมค่ะ
ตัวที่ห้ากำลังมากินนมเดี๋ยวละขอเท่าถ่ายตัวที่ห้าหน่อย
หนึ่งสองสาม
ใกล้ๆใกล้ๆมา โอ้โหกินนมกินนม
เมื่อวานนี้ เมื่อวานนี้
จุ๊บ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 
ไอ้สองมันเผลออยู่ในบ้านแล้วไอ้ตัวที่ห้าเนี่ย หาย
<laughs> น่ารักอ่ะ
ไอ้เราก็นึกว่างูมันฉกไปกินที่ไหนได้มันเอาไปเลี้ยงข้างใน
ยังไม่ได้นับว่ามีกี่ตัว
ตอนนี้มีคนจองไปแล้วสองตัวนะคะ ตัวผู้หนึ่งตัวตัวเมียหนึ่งตัว เรายังเหลือตัวผู้อีกกี่ตัวเนี่ย ยังขายไม่ออก
ตัวผู้เหลือตัวเดียว
ขายออกเดี๋ยวลูกค้าเขาจะมาซื้ออีกสองตัว
ตัวผู้เหลือตัวหนึ่งตัวเมียเหลืออีกตัวหนึ่งนะคะ ถ้าเพื่อนๆจะจอง เดือนหน้าก็มาเอาได้เลย แต่ลงชื่อจองก่อนฮะไม่
ไม่เอา พี่จะเอาตัวดำ
พี่จะเอาตัวดำ
พี่ไม่ให้ตัวด
โอ้มีการจอง ตัวนี้ขวัญจอง ตัวซ้ายสุดตัวอ้วน
ำพี่จองตัวดำ
กินเก่ง เนี่ยตอนนี้กำลังฟัดนมแม่มันใหญ่เลย
ของพี่ชื่ออะไร
ของพีชชื่อบักพะโล้
จุ๊บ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 
อุ้ย เรียกไม่ถูกว่าจะเรียกกินข้าวก็เรียกไม่ถูกก็หมาไม่มาอีก
โอ้ดูมันดูดนมแม่มันนี่เนาะ
ไม่เรียกบักพะโล้ก็เรียกบักอื่น บัก
จุ๊บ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 
บักส้ม บักสตรอเบอรี่อะไรว่าไป
ทำไมต้องมีบัตรด้วยล่ะ
ดูดดูดดูด
อ้าวพี่
อ่ะเดี๋ยวเรามาถ่ายน้องน้องเล็กของเราดูดนม โอ้โห มีเสียงด้วย จุ๊บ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 โอ้โห
กล้องสอง
อันนี้เป็นนมอะไรเนี่ย
นมแพ้ถ้าเมื่อเราถ้าไม่อุ้มเอาผ้าใส่ให้มันมันก็จะดิ้นน่ะ
นมแพะ
พีชก็เคยกินนมแพะแม่
เหรอ โอ้โห
มันจะดิ้นมันดูเสียงดังไหมล่ะจุ๊บจุ๊บ
จุ๊บจุ๊บจุ๊บ ดูดดังมากเลย
พีชก็เคยกินขวดนมแพะแม่
น่ารัก
จำได้ว่า
จุกนมมันน้อยอะเปิ้ลมีจุกนมน้องพี่เก่าๆไหมล่ะ
จัง โอ้
ขวดนมอะ
10 ปีแล้วนะพีทมันโต
ขวดนมมันไม่เหลือมั้งเลยเหรอ
ให้เขาไปหมดแล้ว จุ๊บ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 เดี๋ยวก็ขาดหมดเนี่ยขวดนมมันฟัด อยู่ได้ไม่กี่วันแล้วขวดแบบเนี้ย
ที่พีเพื่อนก็มีอะขวดนมอะ
อันนี้มันซื้อมาจากไหนร้านขายอาหารสัตว์มั้ง
มันดูดไปกี่ออนแล้ววะสองตัว
<laughs>
ไอตัวนี้ตะกะ
ตัวนี้ผอมสุดเหรอมากินนมเนี่ย
มันตะกะมันกินไม่ทันก็มันดูดตีนเพื่อนน่ะ มันจะไม่เอามันมาไงอะ
โอ้เสียดายไม่ได้ถ่ายคลิปนั้น
เนี่ยตัวนี้น้องเล็กเนี่ยตัวเนี้ยน้องเล็ก
อ๋อมันดูดไม่ปล่อยอยู่เลยมันดูดตีนเขาอะ
เนี่ยตัวนี้มันน้องเล็กเนี่ย
มันดูดตีนไอ้
ไอ้อ้วน
อ้วนอยู่ว่ะโหมีเยี่ยงอย่างไหนไปดูดตีนเขาโอ้นิสัย
เนี่ยปลาตุ๊กเนี่ยน้องเล็กเนี่ย ปลาตุ๊กน้องเล็กเนี่ย
ตอนนี้ได้กี่วันแล้วนะเนี่ย
อ่า
วันนี้วันที่10
16เอ้ย17
17ได้11วันแล้วเพื่อนๆ นี่ จุ๊บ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 
พอดีแหละวันเกิดพีท
อิ่ม
พอดีแหละวันเกิดพีทก็มาจับเล่นได้
เดี๋ยวเราจะกลับมาที่ ตัวน้องสองของเรา
ฮะ
นี่ จุ๊บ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  ฮัลโหลสอง
ยังไง ยังไงแล้วน้องพีทคุณยายว่าอะไรวะอย่าง
สองสวัสดีเพื่อนๆชาวโซเชียล
ถ่ายมา3 นาทีกว่าแล้วนะเนี่ยแม่
สวัสดีชาวโซเชียล แย่งกันใหญ่ แย่งกันใหญ่
เดี๋ยวสองก็กลับ
ตัวนี้นี่อ้วนอ้วนกว่าใครคือตัวนี้
มันนี่เรื่องเยอะนะไอ้สองเนี่ย ถ้าไม่เอานมอันนี้มามันก็ไม่มานะ
นี
มันกินด้วย
่
บีบให้มันกินด้วย รอมัน
ดูดกันหนุบหนับหนุบหนับ
ล่อมันนะ พอลูกมันกินก็บีบใส่ปากเอาพี่ลองดิ
เคยกินแล้วขนนมแพ้อะ
เฮ้ยพี่ตุ๊ก พี่ตุ๊กนี่ไอตัวนี้มันอึไอสองเลียใหญ่เลย
เอามันกิน
เออ
มันทำความสะอาดเอี่ยมหมด
มันกินอึลูกมัน
เออ
กินฉี่มันก็ยังกินเลย
ฮะ เหรอ
ฉี่ลูกมันก็ยังกินเลยแม่ไม่รู้หรอ
เออน่ามันเลียหมดถึงว่าไม่ค่อยเห็นอึลูกมัน
กิน
มันจะเลียอย่างนี้ไปตลอดไหม
ไม่อะ
<laughs> เฉพาะตอนกินนมเนี่ยมั้ง สองกินอึลูก
แล้วผักบุ้งเอามาแล้วแต่ยังไม่ได้ใส่ให้
สองอร่อยไหมจองจองจองนอนให้ลูกกินนมจ่องมองหน้าหน่อยจ่องมองกล้อง สวัสดีเพื่อนๆชาวโซเชียล
องสอง
<laughs> นี่บ้านสองบ้านสอง
ลอง ลอง
เอาผ้าออกแล้วอากาศร้อน แล้วเราก็เปิดพัดลมให้ด้วย
ไม่เคยโดนมันเลยอะโดนแต่ทิ้ง
นนท์พีท
โอ้โห
นี่จุ๊บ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  จุ๊บจุ๊บกันใหญ่เลย น่ารักมากเลยค่ะ นี่แต่ว่าคนอื่นมาดูมาชมไม่ได้นะคะ สองดุมาก ขนาดลูกค้าขับรถเข้ารั้วมานี่เห่า ยังห่างไปอีก30 เมตร สองวิ่งไปเห่า อันนี้คือ
ดูตอบไม่ถูกดีกว่า
คนในครอบครัวก็เลยมาดูกันใกล้ชิดขนาดนี้เลย นี่หน้าน้องสอง น้องสองจ๋า น้องสองนี่สัญชาติวัดเทวะเลยนะ <laughs> เอามาเลี้ยงไม่ต้องซื้อหมาพันธุ์ นี่ลูกๆของน้องสอง อ่ะสองลาเพื่อนๆชาวโซเชียลเร็ว บ๊ายบาย สวัสดี สวัสดี เร็ว บ๊ายบายครับ เพื่อนๆ ลากันไปด้วยภาพของลูกๆน้องสองนะคะ ยังเหลือตัวผู้อีกหนึ่ง ตัวเมียอีกหนึ่งนะคะ จองกันมาได้เลย นี่ดูตัวนี้สิ แลบลิ้นออกมากินนม น่ารักมากเลยอ่ะ ดูมันดูมันดูดจุ๊บจุ๊บจุ๊บโอ้มันฟัดนมแม่มันแรงมาก เอาแย่งกัน เอาตัวนี้หาที่ลงไม่ได้ <laughs> วันวันนี้นั่งดูลูกหมา น่ารัก เอา เกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้น <laughs>
น้ำมันในนี้ถังก็ไม่กินน้ำมันไปกินน้ำฝนนะกินน้ำอะไรกัน
ชอบกินน้ำฝน ฟัดกันหนุบหนับหนุบหนับดูลูกฟัดหนุบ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 นี่นี่นี่หนุบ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  ดูดกันดูดกันโอ้แย่งกันดูดเอาเอาเอาเต้าเดียวเอา <laughs> โอเค6 นาทีกว่าแล้วลากันไปก่อนนะคะเพื่อนๆบ๊ายบายค่ะ